สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วครับ Tik Pluak Daeng ครับผมนะอยู่กับ เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด นะครับผมเป็นอีกหนึ่งคลิปที่หลายๆท่านรอคอยเลยนะครับ นั่นก็คือนี่ครับนะปั๊มพวงมาลัย Power ใน Civic FD นะตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะเป็นพวงมาลัย Power แบบไฮดรอลิกนะครับนั่นก็คือใช้ปั๊มเนี่ยในการปั่นน้ำมันเอาไปช่วยเบาแรงนะส่วนในตัว สองจุดศูนย์ นะครับจะเป็น rack ไฟฟ้านะครับจะเป็นมอเตอร์ช่วยเบาแรงเวลาหมุนพวงมาลัยนะ ทีนี้ปัญหาของตัวปั๊ม power แบบไฮดรอลิกเนี่ยครับมันใช้น้ำมันนะครับใช้น้ำมันแล้วก็ใช้ปั๊มปั่นมันก็จะเกิดปัญหาน้ำมันรั่วนะครับตามอายุการใช้งานนะเพราะข้างในมันมีซีลต่างๆนะครับใช้งานไปนานซีลแข็งซีลเจอความร้อนนะครับมันก็กักน้ำมันไม่อยู่ปั๊มก็จะรั่วนะครับ รั่วหมดเลยนะครับทั้งปั๊ม rack ก็รั่วนะครับรวมถึงท่อนะครับท่อน้ำมัน power ก็รั่วนะครับเป็นปัญหาที่ได้เจอทุกคันแน่นอนนะครับสำหรับรถที่ใช้พวงมาลัย power แบบปั๊มน้ำมันนะครับเนี่ยครับหน้าตาของปั๊ม power นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ด้านหลังเลยนะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะ ก็ถอดยากอยู่แล้วนะใน Civic FD เราห้องเครื่องเล็กไม่มีอะไรถอดง่ายเลย ปั๊ม power ตัวนี้นะครับสมาชิก ส่งมาเป็นนายแบบนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะเวลาผมโพสต์ตามหาอะไหล่เสียๆเพื่อเอามาทำคลิปเนี่ยก็จะมีสมาชิกส่งอะไหล่กันมานะให้ผมเอามาทำคลิปแบบฟรีๆเลยนะครับขอบคุณน้ำใจสมาชิกทุกท่านมากๆนะครับโอเคมาเริ่มกันอันดับแรกนะครับเวลาเราถอดปั๊มนะครับน้ำมัน power ที่อยู่ในระบบมันจะไหลออกนะอยากให้ดูดน้ำมัน power ออกก่อนนะครับเวลาถอดน้ำมันมันจะได้ไหลออกน้อยนะครับผมจุกแดงๆเนี่ยนี่คือกระปุกน้ำมัน power นะครับนะแล้วก็เอาตัวเนี้ยตัวบีบขวดแชมพูอะไรต่างๆนะครับผมนะบีบดูดน้ำมันนะครับเอาใส่ขวดนะครับนะอันนี้ผมบีบออกไว้แล้วนะครับนะดูดออกให้หมดตรงนี้เลยนะครับก็จะสังเกตสีน้ำมัน power เนี่ยดำปี๋เลยนะครับวิธีการยืดอายุปั๊ม power กับพวก rack น้ำมันนะครับการเปลี่ยนน้ำมัน power บ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยยืดอายุได้นะครับถ้าดำแบบนี้ก็คือน้ำมันมันสกปรกมากนะครับโอเคเมื่อดูดออกแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวมาปลดสายพานกันนะครับวิธีการปลดสายพานก็คือ ดันเจ้าตัวลูกรอกนะครับดันลูกรอกตั้งสายพานนะครับแล้วเราก็จะปลดสายพานได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเบอร์สิบเก้านะใครที่ติดตามคลิปผมนะก็น่าจะถอดเป็นละนะเพราะผมถอดบ่อยละ อ่าโอเคอ่าอ่าอย่างนี้โอเคอ่ะ เอามือซ้ายดันปึ๊บนะครับนี่สายพานก็หย่อนนะครับพอสายพานหย่อนนะครับก็เอาสายพานออกจากมูเล่ไดชาร์จนะครับ ปึ๊บอีกนิดนึง อ่ะโอเคหลุดแล้วอ่า โอเคแค่นี้เองนะครับเนี่ยครับถ้าทำสองคนจะทำง่ายนะครับมาต่อกันด้านล่างนะครับผมหลังจากปลดสายพานได้แล้วนะครับก็เอาสายพานออกจากตัวมูเล่ปั๊ม power เนี่ยตัวปั๊ม power นะครับจะมีท่อน้ำมันนะครับ อ่าอยู่สองเส้นนะครับนะครับอันนี้เป็นท่อออกนะครับเป็น high pressure นะครับท่อแรงดันสูงนะครับอันเนี้ยนะครับท่อนี้นะจะเป็นท่ออ่าน้ำมันที่ไหลจากกระปุกนะครับเข้าตัวนี้นะครับพอถอดน็อตนะครับก็ถอดท่อออกนะเวลาถอดท่อนะครับมันจะมีน้ำมันไหลออกมานะครับก็หาอะไรมาลองหน่อยนะครับ มุมทำงานมันจะน้อยหน่อยนะครับ พยายามหามุมขันน็อตให้ได้นะครับผมโอเค ครับเราถอดท่อออกนะครับค่อยๆขยับนะ ต่อไปก็ท่อในนะครับอืม อ่าท่อนี้จะออกง่ายหน่อยนะครับโอเคตอนนี้ท่อน้ำมันหลุดแล้วนะครับผม เมื่อเราปลดสายน้ำมันสองอันนี้ได้แล้วนะครับต่อไปนะมันจะมีน็อตยึดปั๊มอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับตัวล่างกับตัวบนนะครับตัวล่างเนี่ยอ่ะก็จะง่ายๆหน่อยนะครับก็เห็นชัดเจนนะครับก็คือตัวนี้นะครับส่วนตัวบนเนี่ยอ่าถ้าล้วงจากด้านล่างนะ ยากเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ครับเห็นไหม นะเดี๋ยวผมเอาปลายนี้ชี้นะครับถ้ามองจากด้านบนเนี่ยครับนี่คือตัวนี้นะครับ อ่ะ นะครับคือน็อตตัวนี้นะครับ ทีเนี้ยอ่าช่องช่องเข้าทำนะมันแคบมากนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเอาตรงนี้นะครับเอาสายกาวที่ยึดติดกับแท่นเครื่องตรงนี้เอาออกนะครับก็จะพอมีพื้นที่ให้ล้วงตรงนี้นะครับแล้วอ่าผมแนะนำนะครับ ให้ถอดตัวนี้ออกนะครับแผงจิ้งหรีดตรงกลางเนี่ย กับแผ่นเหล็กตรงนี้นะครับผมเนี่ยแผงจิ้งหรีดกับแผ่นเหล็กตรงกลางเนี่ยเอาออกนะครับพอเอาออกปุ๊บนะเนี่ยเราจะมีพื้นที่ในการเอามือล้วงเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ นะในการใช้ประแจถอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับผมนะ โอเค หลุดแล้วนะครับอ่ะเหลือน็อตตัวล่างนะครับ ตัวล่าง <laughs> ตอนนี้ปั๊ม power หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา หาเหลี่ยมเอาออกนะครับผม โอเค ประมาณนี้หลุดแล้ว นี่ กว่าจะหลุดนี่เอาเรื่องเลยนะเนี่ยอ่ะฮะ เออ เนี่ยครับระหว่างถอดนะครับก็หาอะไรอุดท่อน้ำมันไว้ด้วยนะครับนะเผื่อเวลาถอดมันมีเศษตรงเศษดินนะครับ เนี่ยครับนะสภาพ ก็ถ้าปั๊ม power ใครมันรั่วนะครับบุพอมันเยอะมาเนี่ย นะน้ำมันมันจะมาโดนพวกยางแท่นเครื่องนะครับโดนมูเล่หน้าเนี่ยครับผมมันจะทำให้ยางบวมนะครับ พอยางบวมพวกแท่นเครื่องพวกยางของมูเล่เนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพนะครับนะ อันนี้ท่อ High Pressure นะครับนะมันมี O-ring ด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้เราก็ต้องแกะ O-ring ออกมาเปลี่ยนด้วยนะ เนี่ย O-ring จะแบนบี้เลยนะครับอ่ะท่อ low ก็เหมือนกันนะครับ นะครับตัวท่อ High Pressure นะครับจะมีน็อตยึดอยู่ด้วยกันสองตัวส่วนท่อ low นะครับจะมีน็อตยึดหนึ่งตัวนะครับส่วนตัวเนี้ยนะครับเป็นเงี้ยงของท่อนะครับมายึดมาใส่รูไว้นะแล้วก็เป็นน็อตยึดอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็น็อตยึดตัวปั๊มเนี่ยแหละตัวบนเนี่ยโอ้เอาออกยากนะครับ มาถอดมาได้แบบนี้แล้วนะครับนะเราก็ใส่ปั๊มใหม่เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนปั๊ม power ยกชุดนะครับนะ ก็ประกอบกับตามขั้นตอนเดิมเลยนะครับนะอย่าลืมเปลี่ยน O-ring ที่ท่อด้วยนะครับ ตัวปั๊ม power เนี่ยครับมีทั้งของแท้ของเทียบนะครับของเทียบก็ประมาณ สองสามพันนะครับแต่ของแท้นี่ก็หลายพันอยู่อีกทางเลือกก็คือซ่อมนะครับมันก็มีชุดซ่อมชุด overhaul ของมันนะครับส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมประกอบกับตามเดิมก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เสียอะไรนะครับ อันนี้เป็นรถนายแบบนะเอามาถอดให้ดูเฉยๆเดี๋ยวผมจะซ่อมปั๊มตัวที่สมาชิกส่งมาให้นะครับโอเคโอเคครับตอนนี้ประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตามเดิมละนะ เนี่ยตรวจเช็คทุกอย่างนะครับว่าปกติหรือเปล่านะมาแล้วก็มาเติมน้ำมัน power นะครับนะ นี่กับ มันมีขีดบนกับขีดล่างอยู่นะครับตรงนี้นะใส่ให้ได้ระดับนะครับก็ใช้น้ำมัน power ของ Honda นี่แหละครับผมนะแล้วตอนนี้ประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่สายพานแล้วนะเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันนะครับ โอเค แต่เสียงหอนๆเมื่อกี้นะครับก็คือปั๊มน้ำมัน power มันหอนนะครับเพราะว่าน้ำมันมันพองไปจากระบบนะครับเราก็เติมกลับเข้าไป นะครับ เนี่ยเติมกลับเข้าไปนะครับ มาดูนะครับ โอเค นะก็อาจจะลองหมุนพวงมาลัยซ้ายขวาดูสักหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าน้ำมันมันขาดก็เติมให้เต็มนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับหลังจากเมื่อกี้ที่ลองสตาร์ทเครื่องนะครับทดสอบหลังประกอบเสร็จนะครับแล้วก็เนี่ยลองมาเช็คอีกทีนะมีจุดรั่วซึมตามท่อตามอะไรหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็โอเคปิดงานได้นะครับผม น้ำมัน power ของ Honda นะครับตัวนี้ยังไม่เคยเจอปลอมนะครับที่จริงนะครับน้ำมัน power เนี่ยใช้น้ำมันเกียร์เติมแทนได้นะแต่น้ำมันเกียร์ใช้น้ำมัน power ไปเติมไม่ได้นะครับ คลิปนี้นะครับยาวกว่าที่คิดนะครับก็จะตัดจบเป็นเรื่องของการเปลี่ยนปั๊ม power แล้วกันนะครับถอดแล้วก็ใส่นะครับ ส่วนการ overhaul ปั๊มนะครับเดี๋ยวเป็นอีกคลิปแยกไปเลยต่างหากดีกว่านะครับผมนะโอเค ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ yes.
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.